อ่ะทีนี้มาดูเรื่องของนักท่องเที่ยวกันหน่อย
ครับ
คือเราฟรีวีซ่าหลายประเทศเนาะก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะแต่มีคำถามตามมาว่าเราคุมอยู่ได้หรือเปล่าล่ะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเกิดขึ้นโอ้โหมีความวุ่นวายที่นักท่องเที่ยวเข้ามาสร้างปัญหาไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ
อ่า ครับ
นี่ครับพัทยาครับ everything ครับพัทยาอะไรก็ได้
Everything พัทยาอะไรก็ได้ในคลิปเนี่ยกำลังหาหอยหาปูอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ชายหญิงที่อยู่ที่ชายหาดคุณผู้ชมคะคือในข่าวบอกเป็นชาวรัสเซียนะไม่ใช่แค่เปลือยกายลงไปเล่นน้ำเท่านั้นแต่ว่าเขาไปมีอะไรกันในทะเลด้วยอ่ะ
ครับ อุ้ย
เออแบบโจ่งครึ่มเลยนะไม่สนใจสายตาผู้คนที่เดินผ่านไปมาเลยค่ะโอ้โหคนแถวนั้นก็อยู่เยอะนะก็มองไปก็มีทั้งเสียงโห่ร้องตะโกนส่งเสียงเอะอะโวยวายบางคนก็เชียร์ด้วยนะ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามอ่ะ ตีสามของเมื่อคืนที่ผ่านมาแม้ว่าจะดึกแล้วแต่ใช่ว่าจะไม่มีคนแต่ทำไมทำไมถึงไปทำกิจกรรมกันตรงนั้นล่ะเออนี่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ามีคนห้ามปรามแล้วนะแต่ทั้งคู่ก็ไม่สนใจ
ครับ อืม ครับ
เสร็จภารกิจแล้วนะก็เดินขึ้นมาใส่เสื้อผ้าเดินออกไปจากบริเวณนี้หน้าตาเฉยค่ะคือเรื่องนี้ทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาบอกว่าเพิ่งจะเห็นคลิปเอ่อเพิ่งจะรู้เรื่องเดี๋ยวจะให้สายสืบเนี่ยหาเบาะแสหน่อยซิว่านักท่องเที่ยวคู่นี้เป็นใครมาจากไหนพักอยู่ที่ไหนจากนั้นจะเรียกตัวมาสอบปากคำค่ะแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
คือบางช่วงมีเสียงเชียร์ของคนที่เขายืนดูอยู่ครับคุณผู้ชมเอาเดี๋ยว
เออ เห็นบอกว่าไม่ใช่ทำรอบเดียวนะ
<laughs> ครับ
สองรอบ
ก็ดูดิคนยืนเต็มหาดเลย
โชว์ซะงั้น
ยังอยู่ที่พัทยาครับคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยวต่างชาติอีกรายเกิดขึ้นที่พัทยาเช่นกันครับมีกลุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีปากเสียงทะเลาะกับชาวจีนสามคนแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีการวางมวยกันไปยกหนึ่งแล้วสาเหตุเพราะว่ามีวินมอเตอร์ไซค์ไปห้ามผู้ชายชาวจีนห้ามไปปัสสาวะในจุดที่มันไม่เหมาะสมอะครับแต่กลับถูกชายจีนคนนี้ผลักอกกระชากคอเสื้อแล้วก็สาวหมัดใส่ก่อนครับ
เราห้ามเยี่ยวมันมีป้ายเขียนอยู่ว่าห้ามเยี่ยว
อ่า อ่า
แล้วพอเราไปห้าม เราไปห้ามไม่ให้เยี่ยว
อ่า
เพื่อนมันกระโดดมาต่อยเลย
อ่า
ใช่เพื่อนมันกระโดดมาต่อยคราวนี้ก็ลุมเลย
อืม
ใช่ก็เลยเกิดเรื่องกันพักหนึ่ง
มันก็โวยวายไปเราห้าม
ก็โวยวายมันก็ดึงเสื้อของเพื่อน
อ่า
สองคนไม่ปล่อยเลยทำยังไงก็ไม่ปล่อย ก็เลยลุย
อ่ะตำรวจก็เอาคู่กรณีไปสอบปากคำต่างฝ่ายต่างก็อ้างบอกว่าถูกทำร้ายตกลงกันไม่ได้ตำรวจก็เลยให้ไปตรวจร่างกายไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำแจ้งข้อหาอีกครั้งครับ
ค่ะ อ่ะปิดท้ายที่เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตกันหน่อยดูคลิปนี้คุณผู้ชมคะเป็นภาพรถเก๋งสีดำพุ่งชนท้ายรถเก๋งสีขาวที่จอดอยู่ริมถนนอย่างจังทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นสภาพหลังจากที่รถพุ่งชนกันนะคะ รถเก๋งสีดำที่ไปพุ่งชนเขาเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าอย่างที่เห็นในภาพ มีชายหญิงชาวต่างชาติที่นั่งมาในรถ ยืนเต้นอยู่ริมถนนแบบไม่สนใจโลกค่ะ
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่าคนขับเป็นชาย หลังเกิดเหตุชายหญิงคู่นั้นไม่มีทีท่าว่าจะสลดหรือว่าสำนึกผิดอะไร ไม่ขอโทษคู่กรณีด้วยค่ะ เหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อบ่ายของเมื่อวานนี้เองที่อำเภอถลางนะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่าที่อึ้งเพราะว่ามีข้อมูลว่าเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนหญิงสาวชาวต่างชาติ คนที่ยืนเต้นเนี่ยก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เสียหลักไปชนชาวบ้านด้วย ชนแล้วคุณรู้ไหมหลบหนีไม่รับผิดชอบเขาด้วยอ่ะ
ครับ
เหมือนว่าชนคนแล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอ และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว
โอ้
ชนสองครั้งเลยนะ วันที่หนึ่งกับวันที่สามตายแล้วปวดหัวแทน
ครับ แต่ละวันพัทยาภูเก็ตมีเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวแทบทุกวันเลยเนี่ยฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ